สวัสดีครับ PrePlay นะครับ PrePlay จะมารีวิวนะครับ ข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Infinix Hot 60 Pro Plus กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ตัวนี้ที่พี่ทำการสั่งซื้อมากับราคา 5,190 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 6,990 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมา พี่เจอข้อดีอะไรบ้าง ในเรื่องของการดีไซน์ผมตัวนี้ ซึ่งดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของเจ้าตัว Hot 60 Pro Plus เลย ดีไซน์ในการเก็บ detail ของตัว body ของฝาหลัง ถือว่ามีความสวยงามพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้พร้อมด้วยลำโพง 2 ตัว เป็นลำโพงตัว JBL ให้เรามาเสียงบอกเลยว่ามีความกระหึ่มจริงครับนี่ พร้อมด้วยความบางของตัวเครื่องมา ถือว่าให้เรามาบางจริงครับ บางเพียง 5.95 มิลลิเมตรซึ่งบางมากๆของเจ้าตัว Infinix ตัวนี้ คือบางจริงครับ แต่ในการจัดการความร้อนตัวนี้ จัดการความร้อนไว้เล่นเกมถือว่าจัดการดีมาก แถมมีตัวบายพาสผมให้เราด้วยเวลาชาร์จ ถือว่าจัดเต็มจริง เรื่องของความบางกินขาดมาก ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นในราคาใกล้กันบอกเลยว่าตัวนี้ทำความบางออกมาได้อย่างลงตัวมากเลยครับเดี๋ยวผมถ้าพี่ทำการเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นเนาะที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับผมดูว่าผมความบางของตัวเครื่องครับนี่ตัวนี้ถือว่ามีความบางจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับการดีไซน์ของตัวเครื่องแล้วก็ตัว body น้ำหนัก ถือว่าทำออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยว่าให้มาสเปคจัดเต็มจริงครับ บอกเลยว่าตัว body ผมซึ่งบอกเลยว่ากินขาดครับ ซึ่งพีชอบในการเก็บ detail ของตัวโมดูลกล้องมาก มีการวางตำแหน่งได้อย่างสมมาตรจริงครับ แล้วมีความสวยงามในการออกแบบจริง อันนี้ขอ confirm เลยว่าสวยจริงครับนี่ อันนี้ผมบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องสามารถ support 2 ซิมใส่ได้ขึ้น 4G นะครับผมนี้มีพอร์ต Type C สามารถ support ในการ fast charge ถึง 3 ขั้น ปรับได้แบบนี้ถือว่า fast charge ให้เรามา 45 วัตต์ ให้เรามาเพียงพอจริงครับ พร้อมกับแบตให้เรามา 5,160 มิลลิแอมป์ถือว่าตัวนี้กับตัว Android 15 ในการจัดการแบตก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่า ดีพอสมควรผมตัวนี้สับตัวหน้าจอให้มาถือว่าเป็นหน้าจอ 3D Curve ซึ่งความ curve บอกเลยว่ามันไม่ได้ curve มาก คือ curve แบบพอดีพองามมากครับผมตัวนี้เนาะถือว่าให้เรามาดีจริงกับหน้าจอความคมชัดให้เรามาสูงถึง 1.5K ครับกับ refresh ให้มา 144 Hz โอ้โหบอกเลยว่าหน้าจอมีความชัดแถมด้วยตัว refresh ให้มาถือว่า touch กด smooth มากครับ ขอชื่นชมในการ touch เลย ถือว่าตัวนี้ touch ง่ายมาก พร้อมกับตัวหน้าจอ 6.78 นิ้วสับพีนะ มุมมองของพี่อะมองแล้วรู้สึกว่าสบายตามาก กับหน้าจอสู้แสงถึง 4,500 nit ให้เราที่กลางแจ้งหรือว่าเพียงพอจริงครับ ตัวนี้ซึ่งพีชอบมากกับ UI ของตัวนี้ให้เรามาครบจริงครับ อันนี้สเปคของโทรศัพท์มือถือตรงนี้บอกเลยว่าสเปคให้เรามาดีจริงครับ กับตัวนี้แรม8จิกบวกเพิ่ม8กิกรวมเป็น16กิกให้เรามาถือว่าโอเคมากผมนี้พร้อมกับตัวหน่วยความจำ 256กิกถือว่าเพียงพอมากกับกล้องหลัง 50 ล้านเลนส์ของ Sony IMX 882 กับกล้องหน้า 13 ล้านนะครับผมส่วนตัว ถือว่าใช้งาน skin tone ของกล้องเพียงพอและสีสันของกล้องถือว่าแสดงผลกับหน้าจอตัวนี้ AMOLED ถือว่าสุดมากอันนี้พี่ขอชื่นชมจริงแล้วก็หน้าจอเป็นตัว Gorilla Glass 7i ด้วย ซึ่งจะมีความแข็งแรงในการป้องกันการตกการหล่น ถือว่า support ในการใช้งานของเราถือว่าโอเคมากผมนี้แล้วก็พร้อมกับตัว XOS 15 ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาเวอร์ชันนี้ใช้งานคือบอกเลยว่าใช้งานดีแล้ว AI ถือว่าเป็น AI กับมือถือราคาหลักหมื่น แต่มาเอาใส่ให้กับตัว Hot 60 Pro Plus ตัวนี้ confirm แล้วว่าให้มาถือว่าดีจริงอันนี้ใช้งานมาบอกเลยว่าหน้าจอมันมีความ smooth มากครับ แล้ว touch กดบอกเลยว่าง่ายจริง แล้ว AI มีให้เราเยอะมาก มีตัวช่วยการโทร ตัวช่วยการแปล ตัวช่วยด้านโซเชียล ตัวช่วยในการเขียน มี AI ในการบันทึกย่อ หรือว่า AI ในการปรับ Wallpaper AI Gallery ให้เรามาเยอะจริงครับ ตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานมา AI ถือว่าครบจบจริงครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นตัว Infinix ตัวนี้ AI Phone คือบอกเลยว่า AI จัดเต็มมาก ลบวัตถุ เปลี่ยนสีท้องฟ้าได้ บอกเลยว่าสุดมาก แล้วก็สำหรับปรับตัวเนี่ยผม refresh ของหน้าจอปรับเป็นอัตโนมัติ หรือว่ามาตรฐานหรือว่าปรับเป็นสูงตัวนี้ปรับได้ ซึ่ง P ปรับเป็น 144 เฮิรตซ์มา ก็ถือว่ามันมีความ smooth อะปรับแล้วมันพอดีมากผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้เสียงสำหรับปรับตัว Equalizer ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่าง JBL กับตัว DTS ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ลำโพงในการปรับถือว่าปรับได้อย่างง่ายดายจริงนะครับ confirm เลยว่าเสียงมีคุณภาพมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็การเปิดไฟแบบตัว Halo ครับ ตัวนี้มีไฟผมตรงนี้ให้เราด้วยในการเก็บ detail ของตัว เฮ้ย body เนี่ยเก็บ detail ดีมาก แถมใส่ใจในการใส่ไฟแบบ halo มาให้เราด้วย แล้วก็มีตัวนี้ผม ซึ่งเป็นฟังก์ชันพิเศษที่พีชอบมาก จะมีการใช้ตัว Dynamic Bar ซึ่งตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้กับในการแจ้งเตือนบริเวณด้านบนของตัวเครื่อง เช่นพีทำการชาร์จผมตัวนี้เนาะนี่ครับผมพีทำการชาร์จนะครับผมนี่ เช่นพีชาร์จมันจะขึ้นให้เราทำการชาร์จมาแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนี่ครับ นี่พีเสียบสายชาร์จนะครับผมปุ๊บแบบนี้ก็จะขึ้นครับว่าเรากำลังชาร์จครับแบบนี้คือแบบ fast charge ซึ่งให้มาดีมากกับตัว Dynamic Bar ซึ่งพีชอบกับฟังก์ชันนี้จริงนะผมแล้วก็จะมีการใช้หน้าต่างลอยแบ่งหน้าจอหรือว่าการกดแอปแล้วก็หมวดเกม ซึ่งพีชอบกับตัวฟังก์ชันของตัว All Round Fast Charge ที่ให้มาด้วยผมนี้สามารถทำการปรับตัวที่เป็นตัวสมมติเราชาร์จ ครับตัวอย่างที่พีทำการชาร์จที่เป็นแบบว่า fast charge เนาะผมแบบนี้ซึ่งหาหัวชาร์จที่ support ง่ายจริงครับ ก็ปรับได้ผมนี้ปรับเป็นนี่ครับนี่อันนี้คือชาร์จเร็วนะผมแล้วก็ปรับเป็นชาร์จอัจฉริยะนะผมแล้วก็ชาร์จแบบตัวอุณหภูมิต่ำซึ่งการเก็บ default ในการชาร์จ ถือว่าให้เรามาดีจริง ขอชื่นชมตัว Infinix ตัวนี้ผมแล้วก็สามารถทำการที่ใช้สแกนมือบริเวณหน้าจอ ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติข้อดีที่พี่ใช้งานตัวนี้มา ยืนเลยว่างบ 5,190 บาท ตัวนี้จบครบแน่นอนครับนี่ความลื่นไหล ถือว่าให้เรามาโอเคมากเลยครับผมในส่วนในการเล่นเกมเนาะซึ่งพีทำการเล่นเกมมา ตัวนี้จัดการพลังงานจัดการความร้อนดีมาก แถมมีตัวบายพาสให้เราเรียบร้อย ซึ่งบายพาสในการชาร์จ ถือว่าในการจัดการบอร์ดจัดการตัวแบตถือว่าทำออกมา perfect จริงครับ เกม Genshin Impact ผมปรับต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้เนาะเกม ROV ครับผมตัวนี้ปรับประมาณสักแบบว่า สูงๆ ถือว่าสบายแล้วเปิด 60 เฟรม ถือว่าเพียงพอมาก เกม PUBG ตัวนี้มี gyro ปรับสูงสุดหรือว่าปรับกลางๆ ก็ถือว่าสบายหายห่วง เกม Free Fire บอกเลยว่าสบายแน่นอนผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาเล่นเกมตัวนี้จบครบครับ CPU Helio G200 จะเน้นในการจัดการพลังงาน จัดการความร้อนซึ่งหลายคนถามมาเยอะมากว่า เฮ้ย มันบางเนี่ย มันจัดการความร้อนไหม ซึ่งบอกเลยว่า CPU Helio G200 จัดการความร้อนได้อย่างลงตัวจริงครับ บางไม่สัมพันธ์เท่าตัวที่แบตกับตัว CPU จัดการพลังงานระหว่างกันได้อย่างโอเคมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับว่าความสำคัญของตัวเครื่องตัวนี้ให้เรามาสุดมาก มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังเลนส์ของ Sony IMX 882 ซึ่งบอกเลยว่าคุณสมบัติของตัวกล้องตัวนี้ให้เรามาเยอะมากครับ นี่มีหมวดตัว Vlog ครับ แล้วก็มีวิดีโอนะครับผมตัวนี้มี AI Cam ครับ มีรูปภาพบุคคลให้เรา มีแล้วก็มีตัวนี้หมวดประสิทธิภาพในที่มืดให้เรามา แล้วก็เพิ่มเติม มี Slow Motion มี Time Lapse มี Velcro มี Sky Shot มีมืออาชีพพโนมาซึ่งฟังก์ชันกล้องให้เรามาครบจริงนะผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริง ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาลบวัตถุก็ถือว่าไม่ได้ไก่กาถือว่าพี่แก ลบวัตถุถือว่าโอเคมาก ซึ่งพีชอบมากกับการถ่ายรูปตัวนี้ หลังจากพีไปสัมผัสมาตัวกล้องหมดเลยว่าให้เรามาโอเคมากเลยครับ กล้องดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับตัวกล้องเลย หลังจากพีทำการใช้งานมา กล้องถือว่าดูดีมาก ถ่ายอาหารก็ดูน่ากินนะครับ แล้วก็ตัวกล้องหน้าสามารถถ่าย 2K 30 เฟรมได้ มองพีนะก็ถือว่าโอเคมากผมในการถ่ายตัวนี้นะ บอกเลยว่า work ครับ เรื่องกล้องสีสันดีมาก ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง นี่อันนี้คือภาพจริงนะ ที่พีไม่ได้การปรับแต่งของผมตัวนี้พีถ่ายโดยการใช้ค่า default ของตัวเครื่องในการถ่ายนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ อันนี้พีขอชื่นชมในการใช้งานตัวกล้องของผมเลยว่าถ่ายโคตรดี นี่สีสันดีมากครับ แล้วก็ถ่ายอาหารมาก็ดูน่ากินพอสมควร confirm เลยว่ารูปภาพออกมาถือว่า perfect มาก ถ่ายต้นไม้ใบหญ้า AI ก็ทำออกมามุมมองพีนะ เรื่องกล้องคือ the best จริงครับ มาดูว่าลำโพงตัวนี้ JBL จะเป็นไงบ้างครับผมตัวนี้พีจะขอเปิดตัวลำโพงเลยนะครับ ในการปรับสูงสุด ซึ่งตัวนี้ป
Even when you feel slow,
รับ สูงสุดบอกเลยว่าลำโพงโคตรดัง
you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo.
บอกเลยว่า Infinix ตัวนี้เสียงเบสมีความ clean ดีมากครับ ขึ้นชื่อว่า JBL เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลม คือผสมผสานกันได้อย่างลงตัว เสียงบอกเลยว่าตัวนี้หายห่วงครับ ซึ่งเป็นข้อดีที่พีชอบมากหลังจากพีสัมผัสเรื่องเสียงตัวนี้มา confirm เลยว่าเสียงถือว่าดีพอสมควรตัวนี้นะครับ สรุปข้อดีหลังจากที่พีทำการใช้งานกับตัว Infinix Hot 60 Pro Plus ตัวนี้มา กับตัวน้ำหนักดีมาก body มีความบาง ความจุให้มาเพียงพอ กล้องหลังมีความคมชัด หน้าจอสวยคือ perfect มาก หน้าจอ AMOLED ดูหนังฟังเพลง แล้วก็ support แอปธนาคารศูนย์ไทยทุกแอป ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้จบครบแน่นอนครับ ลำโพง 2 ตัวในการขับเสียงตัวลำโพง JBL ให้เรามาถือว่าเพียงพอมากครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มา เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ